ในจักรวาลไร้ขอบเขต มนุษย์เราต่างเฝ้าถามหาความหมาย เราคือใคร เรามาจากไหน และความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ใด เป็นคำถามที่สะท้อนถึงพื้นฐานของมนุษย์เกี่ยวกับตัวตน จุดกำเนิด และความหมายของชีวิต เมื่อกว่า 2,500 ปีก่อน สิทธัตถะ เจ้าชายแห่งศากยวงศ์ประสูติท่ามกลางเหตุอัศจรรย์ พระราชบิดาทรงหวังให้พระองค์เป็นมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ จึงกักพระองค์ไว้ในวังที่เต็มด้วยความสุขสมบูรณ์ เมื่อพระองค์ได้พบความจริงของชีวิต เกิดชรา ป่วย มรณะ เจ้าชายทรงตระหนักว่าไม่มีใครหนีพ้นได้ แม้กระทั่งพระโอรสก็เป็นดังบ่วงแห่งโลกิยะ พระองค์ทรงทอดพระเนตร ราหุลที่เป็นพระโอรสครั้งสุดท้ายก่อนออกบวช และแล้วคืนหนึ่ง พระองค์ตัดสินใจละทิ้งราชวังและความสุข ความผูกพันทั้งสิ้น เพื่อแสวงหาหนทางแห่งความหลุดพ้น พระองค์ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยา ทรมานตนเองอย่างหนักเพื่อหวังพ้นทุกข์ แต่กลับไม่เป็นผล พระองค์จึงได้ทรงเลิกการทรมานตนเอง และหันมาบำเพ็ญเพียรบนทางสายกลาง พระองค์พบคำตอบว่า หนทางมิใช่ความสุดโต่ง หากคือมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางที่เปิดสู่ปัญญาแท้จริง พระองค์ปฏิญาณว่าจะไม่ลุกขึ้นจนกว่าจะตรัสรู้ พระพุทธเจ้าทรงเอาชนะหมู่มารที่มาผจญด้วยอำนาจแห่งความกลัว ความสงสัยและกิเลส ด้วยการชี้ลงพื้นดินและอัญเชิญพระแม่ธรณีเป็นพยาน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงชัยชนะอันเด็ดเดี่ยวและพลังอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ค้นพบอริยสัจสี่และมรรคมีองค์แปด หนทางดับทุกข์นิรันดร์ คำสอนพระพุทธเจ้ามิใช่เรื่องอภินิหาร แต่คือกฎแห่งธรรมชาติที่ตรวจสอบได้ด้วยตนเอง และยิ่งน่าทึ่งเมื่อวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ค้นพบว่าคำสอนเหล่านี้สอดคล้องกับความจริงระดับจักรวาล ปฏิจจสมุปบาท คือหลักธรรมเป็นเหตุและผลต่อเนื่อง เกิดขึ้นเพราะมีสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นี่คือแก่นเดียวกับกฎทางวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ อนัตตา คือการไม่มีตัวตนถาวร ซึ่งสอดคล้องกับวิทยาศาสตร์ที่ชี้ว่า ร่างกายเราคือเซลล์ที่เปลี่ยนใหม่ตลอดเวลา หลักธรรมเรื่องอนัตตา หรือการไม่มีตัวตนถาวรนั้น สอดคล้องกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ว่า ร่างกายและทุกสรรพสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่คงที่ เปรียบได้กับการรวมตัวกันชั่วคราวขององค์ประกอบต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัยตลอดเวลา ไม่มีแก่นแท้ถาวรอยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้น แม้การฝึกสมาธิก็ได้รับการพิสูจน์ว่าเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสมอง ลดความเครียด เพิ่มสมาธิและสุขภาวะได้จริง แม้พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระธรรมคำสอนยังคงส่องแสง เป็นประภาคารแห่งปัญญา ชี้ทางให้มนุษย์ก้าวพ้นความทุกข์ สู่ความสงบที่แท้จริง พุทธศาสนาคือการเดินทางจากความมืดบอดแห่งปัญญา สู่การตื่นรู้แสงสว่างที่ไม่เคยดับเลือนหายไป อธิบายถึงแก่นแท้ของพุทธศาสนา ซึ่งคือการก้าวข้ามอวิชชา ความไม่รู้ ความมืดบอด ไปสู่ปัญญา การรู้แจ้ง แสงสว่าง ผ่านการปฏิบัติและการฝึกฝนตน เพื่อบรรลุการตื่นรู้ในพระนิพพาน ซึ่งเป็นสภาวะแห่งความสงบสุขสูงสุดและถาวร